เช้านี้มีคนช่วยกวาดขยะหนึ่งอัตรานะ อุ้ยไม่ใช่เด้อไม่ใช่เด้อดู อ่ะถือคาดอ่ะเอาไงลูกเอาไง ฮะ อ่ะหนูมาช่วยกวาดบ่ ไหน โอ้ เช้านี้ มีคนช่วยกวาดหนึ่งอัตรานะ อ่ะไม่ใช่กวาดนะ <laughs> อ่ะกวาดครีมกวาดดีๆ ไหน กวาดดีๆลูกแอะแอะแอะ กวาดดีๆกวาดดีๆอย่าเล่น เอาแล้วนะคะทุกเช้านะเวลาเก็บกวาดนะคะ เวลาเราวางไว้นะเผลอไม่ได้เลยนะลูกสาวเป็นต้องมาช่วยทำงานตลอดนะ เอาละเอาละ อ่ะโดนนะ มีการสลบด้วยไหน อ่ะ กวาดดีๆลูกกวาดดีๆ พอแล้วพอแล้วมั้ง พอแล้วพอแล้ว นะ อ่ะ โอเค มาให้แม่มาโอ๊ยไม่ได้นะเดี๋ยวโดนลูกหลง เอามาให้แม่มาเอามาให้แม่มา จะได้เสร็จมาแล้วมาแล้ว มาแล้วคนเก่งมา ไม่ให้อีกเอาไม่ให้อีก เอาให้แม่ก่อน <laughs> ลุงจู ดูคำดูทำ ดูทำดูทำเอามานี่ลูกมา เอายื่นมายื่นมาเอากวาดอย่างงั้น โอ้โห ไม่แนะนำให้ทำตามนะคะเป็นความสามารถพิเศษ อันนี้มา ไม่ให้จะช่วยอย่างเดียว <laughs> อ่ะช่วยช่วยช่วยอ่ะช่วยหน่อยช่วยลุงจุหน่อย อ่ะช่วยหน่อยช่วยหน่อย อ่ะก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 ะ เอ้ยเข้ม กะ กะ เอามาให้แม่มา ไม่ยอมนะคะจะช่วยอย่างเดียวนะคะไม่ยอมนะคะมี คนขยันหนึ่งอัตรา เดี๋ยวค่ะเอาใช้ปากเลยทีนี้เอาใช้ปากช่วยถูอ่ะ มีความสามารถพิเศษเอานี่มาลูกจุจะทำงานแล้วลูกมา ไม่อยู่ <laughs> ลุงจุขี้ขาด เอามาให้แม่มาพอแล้วพอแล้วลูกพอแล้ว หีไม่ยอมนะคะไม่ให้ไม่ให้อีก ครีมพอแล้วพอแล้วครีมไม่เอาเก็บมา เก็บมาให้แม่อ่ะ ครีมพอแล้วลูกพอแล้ว เก็บมาเก็บมาดีๆ เก็บมาให้แม่มาเก็บเก็บโอเคโอเคเก็บมาพอแล้วพอแล้วพอแล้ว โอ้มีการหวงของอีกไม่ยอมโอ้โอ้ปล่อย ปล่อย ปล่อยอะขี้ปล่อยขี้ อย่าเดาไปไอเด้อ ความสามารถเฉพาะตัวนะคะมานี่มา มาเร็วมาเร็วแม่จะให้มามามา มานี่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  จ้าก่อนจ้าก่อน จ้าก่อน ตาหวานยังไง อ่ะเหอหิวแล้วละสินะคะ อ่ะเตื้องได้เลือกขึ้นเก่ง <laughs> โอเคค่ะทุกท่านค่ะขอบคุณทุกท่านทุกๆกำลังใจนะคะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ